โค้งโค้งมาแล้วก็ได้โมงโอ้โห 1-1ครับ สารัชยิงด้วยซ้ายโอ้โห ไหลเข้าช่องมาจังหวะนี้สุพนัทเหมือนตา โอ้โห2-1 นาทีที่ 66 แล้วก็สุภโชค โอ้โห 1-0 เลยครับ
ก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุ้ยคอมเมนต์ ในที่สุดก็มาถึงวันนี้แล้วนะครับ ในวันที่ทีมชาติไทยมีคิวเตะกับทีมชาติโอมาน ในเวลา 3 ทุ่มครึ่งในเวลาของประเทศไทยนะครับ ซึ่งนัดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนัดชี้ชะตาของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเก็บแต้มจากโอมานได้ แล้วก็จะสามารถผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งทางฝั่งโอมานเขาก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ เพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยทีมชาติโอมานก็ไปพลาดช่วงท้ายเกมที่โดนยิงประตูช่วงท้ายเกมนะครับ โอมานเนี่ยเขาไม่มีแต้มสักแต้มเลย เขาก็มั่นหมายมือนะครับว่า ในเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทยในแมตช์นี้เนี่ยเขาจะเอาชนะทีมชาติไทยแล้วก็คว้า 3 แต้มมาให้ได้ และเมื่อไม่นานนะครับทางออปต้าเนี่ยเขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์ ในเกมระหว่างไทยกับโอมานนะครับว่าฝ่ายไหนเนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่ากัน ซึ่งออปต้าเนี่ยเขาให้เปอร์เซ็นต์ของทีมชาติไทยในการชนะนะครับอยู่ที่ 26% แล้วก็ทางฝั่งของโอมานเนี่ยมีโอกาสชนะไทยเราถึง 49% เลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสเสมอกันถึง 24% ซึ่งทางออปต้าเขาก็คาดการณ์ไปตามหน้างานของเขานะครับ เพราะว่าทางด้านของ ranking ของทีมชาติไทยเราเนี่ยก็ต่ำกว่าโอมานนะครับ แล้วก็ทางด้านของสถิติการเจอกันของระหว่างทีมชาติไทยกับโอมานนะครับ มันก็ ทางฝั่งโอมานเขาก็ได้เปรียบกว่าทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งก่อนเกมเริ่มนะครับ ทางด้านของมาซาดะอิชิอิเนี่ยเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า ในเกมกับคีร์กิสถานนักเตะไทยแสดงความเป็นนักสู้และทำผลงานออกมาได้ดีเยี่ยม ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า เกมจากญี่ปุ่นมีการเตรียมตัวมาเหมือนด่านแรกในการพิสูจน์ตัวเองด้วย แล้วก็ทางด้านของอิชิอิเขาก็ได้พูดชมถึงทีมชาติโอมานนะครับ เขาก็บอกว่าโอมานมีเกมรุกที่ดี สามารถขึ้นเกมจากแดนกลางได้ดี และมีเกมรับที่เหนียวแน่น เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องซ้อมเพื่อทำลายเกมรับของพวกเขา ส่วนเกมกับซาอุดิอาระเบียนั้น พวกเขาขึ้นนำได้ก่อน แต่ ครึ่งหลังถอยไปเล่นเกมรับมากจนเกินไป จนทำให้ทีมโอมานแพ้ ส่วนหนึ่งต้องชมทีมซาอุดิอาระเบียด้วยว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพ การชนะคีร์กิสถานมาได้ ก็มีส่วน เพราะว่าเกมแรกเป็นเกมที่สำคัญมากๆ แต่ไม่ได้มองเรื่องนี้ เท่าไหร่ เกมกับโอมานเราก็ต้องชนะเพื่อให้ได้เข้ารอบต่อไป ส่วนการเจอกับทีมชาติจีนมันยังไกลเกินไป ตอนนี้ยังต้องโฟกัสแล้วก็มีสมาธิกับเอเชียนคัพก่อน อย่างไรก็ตามในการซ้อมก็เป็นการเตรียมทีมระยะยาวเพื่อเป้าหมายในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอยู่แล้ว และทางด้านของวีระเทพป้อมพันธ์เขาก็ได้ออกให้มาสัมภาษณ์เหมือนกันนะครับว่า อันดับแรกขอขอบคุณแฟนบอลที่ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจรู้สึกดีมากแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้เราสามารถทำงานหนักกันต่อไปได้ และจะทำให้ดีที่สุดในเกมที่เจอกับทีมชาติโอมาน และทางด้านของวีระเทพเขาก็ได้ออกแสดงความคิดเห็น กับทีมชาติโอมานนะครับว่าโอมานเนี่ยเป็นทีมที่เก่งแข็งแกร่งแล้วก็มีผู้เล่นที่มีคุณภาพหลายคน แต่ทีมชาติไทยเราก็มีแนวทางเป็นของตัวเอง มีการศึกษาข้อมูลจากเกมที่โอมานแข่งกับซาอุดิอาระเบีย เราจะทำหน้าที่ของเรา ซึ่งทีมชาติไทยกับทีมชาติโอมานเนี่ยก็จะวัดกันที่ว่าใครจะผิดพลาดน้อยกว่ากัน และก็สามารถยิงประตูได้มากกว่ากัน แล้วก็ยังได้กล่าวปิดท้ายด้วยนะครับว่าเรามีแนวทางเป็นของตัวเอง ส่วนตัวเล่นมิดฟิลด์ตัวรับก็มีหน้าที่ป้องกันและก็ตอบโต้ ก็ต้องทำหน้าที่ให้หนักกว่าเดิม ไม่ให้ทีมสวนกลับได้ง่ายๆ ช่วยเกมรุกและรับให้ดีที่สุด และคืนนี้นะครับที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโอมานเนี่ย ทีมชาติไทยจะสวมชุดสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่เราไม่ค่อยจะเห็นนะครับ ซึ่งแมตช์ล่าสุดที่ทีมชาติไทยใส่ชุดสีขาวนะครับ ก็คือแมตช์ที่เจอกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับ วันนั้นก็เป็นทางฝั่งของทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ในสกอร์2-0นะครับ ผู้ที่ยิงประตู 2 ประตูก็คือศุภชัยใจเด็ดแล้วก็เอเลียสดอเลาะนะครับ ซึ่งก็เป็น 2 นักเตะที่คาดการณ์ว่าอาจจะได้ลงตัวจริงในแมตช์ที่เจอโอมานในแมตช์นี้นะครับ และหลังจากนี้เราจะมาคาดเดา 11 ตัวจริงของทีมชาติไทยที่จะเจอกับทีมชาติโอมานในวันนี้นะครับ ซึ่ง จากโดยรวมแล้วนะครับ ผมคาดการณ์ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนใครออกสักคนเลยนะครับ ก็คือทางฝั่งของผู้รักษาประตูก็ยังจะเป็น ปฏิวัติคำใหม่นะครับ ทางแบ็กซ้ายก็จะเป็นธีราทรบุญมาทัน แบ็กขวามิเคลสัน คู่เซนเตอร์ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น พรรษาแล้วก็เอเลียสดอเลาะ ส่วนกองกลางเนี่ยก็จะมี วีระเทพป้อมพันธ์แล้วก็พีระดล แล้วก็ทางด้านของสุประโชคนะครับ ปีกซ้ายจะเป็นบดินทร์ผาลา ปีกขวาเป็นสุพนัทแล้วก็กองหน้าหน้าเป้าเนี่ย เป็นทางด้านของศุภชัยใจเด็ดนะครับ ที่เพิ่ง ยิง 2 ประตูในเกมพบกับคีร์กิสถานนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ก็อาจจะเป็นตำแหน่งของพีระดลนะครับ ที่อาจจะโยกกฤษดามาเล่นเป็นกองกลางตัวรับนะครับ เพราะว่า นัดก่อนที่เจอกับคีร์กิสถานเนี่ยทางด้านของพีระดลเขาได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ ส่งผลให้ในแมตช์ที่จะเจอกับโอมานในวันนี้เนี่ยทางด้านของอิชิอิเขาอาจจะส่งพีระดลเป็นตัวสำรองนะครับ แล้วก็ทางด้านของตัวจริงเนี่ยก็อาจจะเอาทางด้านของกฤษดากาแมนมายืนก่อนนะครับ เพราะว่าโอมานเนี่ยเขามีเกมรุกที่น่ากลัวนะครับเราก็จะเป็นที่จะต้องใส่กลางรับลงไป 2 ตัวเพื่อที่จะคอยอุดคอยป้องกันก่อน แล้วก็ค่อยหาโอกาสสวนกลับครับ และนี่ก็คือข่าวสารที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ